สรุปอัปเดต patch collab ครั้งยิ่งใหญ่ของทางตัวเกม Crystal of Atlan กับอนิเมะชื่อดัง One Punch Man อัปเดตในรอบนี้มีอะไรมาบ้าง และสายฟรีอย่างเรา สามารถได้รับอะไรจากการ collab ในรอบนี้ ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม PC ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำ และคุณภาพ 1080p ลองใช้ OSlink จาก LD Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ VIP ฟรีไปเลย 1 เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคครับเพื่อนผมเชื่อว่าหลายๆ คนสงสัยแล้ว เอ้ยพี่ทำไมพี่ถึงเป็นไซตามะภายในเกมได้ เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับ ไปแปลงร่างเป็นไซตามะที่สายฟรีก็สามารถทำได้นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกิจกรรมอัปเดตในรอบนี้หน่อยละกันครับสำหรับการ collab ครั้งยิ่งใหญ่ของทางตัวเกม Crystal of Atlan อันดับแรกครับไปที่กิจกรรมหลักเลยนะครับนั่นคือ collab หมัดเดียวทะลวงโลกสำหรับกิจกรรมนี้ครับมีระยะเวลากิจกรรมอยู่ที่ประมาณ 29 วันกับ 19 ชั่วโมงหรือเรียกง่ายๆครับว่า 1 เดือนเท่านั้น ในกิจกรรมนี้นะครับก็จะมี 3 กิจกรรมหลักๆ ที่สามารถร่วมสนุกกันได้ครับ โดยที่อันแรกเนี่ยจะเป็นการออกเดินทางสู่เส้นทางฮีโร่เรียกง่ายๆครับว่าเป็นการถ่ายภาพความทรงจำต่างๆ ภายในตัวเกมนะครับผมนี่เห็นไหมก็จะเป็นเรื่องราวมีสมุดต่างๆ แล้วก็จะมีฉากต่างๆ ที่เราจะต้องไปทำการถ่ายรูป แล้วเวลาเราทำความสำเร็จพวกนี้ได้ครับ คุณจะได้รับของรางวัลนี่ทุกคนเห็นนี่ไหมครับอันนี้ก็คือเหรียญตราในการแปลงร่างเป็นไซตามะนะครับ ซึ่งเวลาเราแปลงร่างเนี่ยเราสามารถวิ่งไปทุกที่ได้เลยนะครับ บอกเลยครับว่าโคตรเท่เอาไปขิงเพื่อนเราได้นะครับ ส่วนวันที่3เนี่ยครับครั้งที่3เนี่ยก็จะเป็น อีโมจินะครับของโซนิกความเร็วเสียง ความสำเร็จที่ 6 ครับ อันนี้จะเป็นโปรไฟล์ของกาโร่ครับ ความสำเร็จที่ 9 ครับ ก็จะเป็นฟูบุกินะครับ พายุหิมะนรก แล้วก็ความสำเร็จสุดท้ายครับ ก็จะเป็นโปรไฟล์ฟูบุกิ แล้วก็ผนึกปณิธานแห่งห้วงลึกเนี่ยให้ทั้งหมด 10 ก้อนกันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะครับ ส่วนอันที่2ครับก็คือศึกตัดสินเจ้าจักรวาลนะครับ ก็เรียกง่ายๆครับว่าจะเป็นบอสที่เราเคยลงนะครับเป็นบอสแบบรายสัปดาห์นะครับ โดยที่บอสเนี่ยครับเราจะได้รับรางวัลวันละ 1 ครั้ง สัปดาห์ละ 3 ครั้ง กิจกรรมนี้นะครับผมก็คือจะจัดทีมก็ได้จะลุยเดี่ยวก็ได้ จะมีการแชร์ร่วมกันระหว่างบัญชีทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการลงตรงนี้ด้วยเนาะ ความสำเร็จที่เราสามารถทำได้ครับ คุณจะได้เหรียญตราเจ้าแห่งจักรวาลครับ ซึ่งจะเป็นวิธีการได้รับ และฟังก์ชันนะครับรางวัลการต่อสู้กับโบรอสนะครับนี่เพิ่มความคืบหน้าในการรับรางวัลกิจกรรม แล้วก็เวลาทำความสำเร็จครับได้ตั๋วกาชา 10 ใบนะครับของไปเรื่อยจนถึงอันสุดท้ายครับที่เป็นผดุงความยุติธรรมนะครับหรือเรียกง่ายครับว่าฉายาแฟชั่นนะครับที่จะมีค่า status หลักเนี่ยพอๆกับฉายาเติมเลย ส่วนค่า status เสริมเนี่ยผมบอกเลยครับว่าต่างกันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับตรงนี้ครับ damage critical อันนี้ 6% อันนี้ 5%แล้วก็เอฟเฟก อันนี้จะเป็นการปลดปล่อย skill ทุกครั้งครับจะได้รับการตีบวก status 2 แต้มซ้อนทับกันได้อยู่ 3 ชั้นต่อเนื่อง 20 วิ status เนี่ยน่าสนใจมากๆครับนี่เวลากดใช้ก็จะเป็นประมาณนี้ โคตรเท่นะครับแล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย พร้อมกับอุปกรณ์ epic level 55 แบบสุ่มนั่นเองแต่มันจะไม่สามารถแชร์กันได้นะเดี๋ยวเราจะทำการลงตรงส่วนนี้ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับผมกิจกรรมต่อมาครับก็คือใบอนุญาตฮีโร่หรือเรียกง่ายๆครับว่าบัตรพาสนั่นเองสำหรับบัตรพาสครับใครที่อยากจะแปลงร่างเป็นไซตามะแบบถาวรนะครับคุณสามารถเติมบัตรพาสนี้ในราคา 345 บาท เพื่อนๆจะสามารถแปลงร่างเป็นไซตามะแบบผมเนี่ยถาวรนะครับต่อให้กิจกรรมจะจบไปแล้วหรือว่าหมดการ collab ไปแล้วไซตามะก็ยังอยู่กับเรานะครับใครที่สนใจก็สามารถเติมได้เพราะว่าในพาร์ทพวกนี้ก็จะมีของรางวัลอื่นๆอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์อีโมจิต่างๆครับแล้วก็เลเวลพาร์ทเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับผมก็คือประมาณ 950 เพชรนะครับคือของรางวัลเนี่ยที่คุณจะได้ครับและดูดิโอ้โหผนึกปฏิทาน 30 ก้อน กาชาอีก7ใบนะครับใบอนุญาตอีโมจิของรางวัลต่างๆครับอุปกรณ์ป้องกันระดับ epic แบบสุ่มอีกโอ้โหตรงสายมีตัวโบรอสนะครับที่เป็นอีโมจิอีกนะครับแล้วก็เจนอตก็มีเช่นเดียวกันครับ <laughs> บอกเลยครับว่าของค่อนข้างน่าสนใจมากๆครับอันนี้แค่กิจกรรมแรกนะครับผมมาดูกิจกรรมต่อไปกันดีกว่านะครับผมนี่ จารชนใต้สมุทรนะครับสำหรับ คลาสใหม่ของทางตัวเกม Crystal of Atlan ผมเคยทำคลิป preview ลำดับการอัปเดตของตัวละครมาแล้วนะครับใครที่อยากจะดูว่าเอ้ยหลังจากตัวน้องแล้วนะครับจะมีตัวอะไรอัปเดตมาบ้างก็สามารถไปดูรับชมเพิ่มเติมในช่องของเราได้นะครับซึ่งจะทำการเปิดตัวในวันที่ 10 กรกฎาคมถือว่าไวมากๆครับอีกไม่กี่สัปดาห์เองเอาง่ายคือประมาณ 2 สัปดาห์นะครับก็จะมีการปลดของอาชีพใหม่ครับก็กดลงทะเบียนล่วงหน้าไปได้เลยคุณจะได้รับบัตรรายเดือนนะครับ1วันนะครับผมนี่ก็จะเป็นยอดลงทะเบียนอยู่ที่ประมาณ 895,000 คนครับใครที่ยังไม่ได้ลงก็แนะนำให้ลงนะครับของรางวัลค่อนข้างดีนะครับผม อย่างต่อมานะครับผมนั่นคือกาชากันหน่อยละกันครับสำหรับกาชา collab ในรอบนี้ครับก็จะเป็นพานะเจนอสกับฟูบุกินะครับผมก็ใครอยากได้แบบรถขี่นะครับก็จะไปสุ่มของเจนอสเนาะส่วนใครอยากได้เป็นแบบบอร์ดนะครับก็จะเป็นของฟูบุกิซึ่งของรางวัลจะมีอยู่ทั้งหมด3อย่างครับและอย่างสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการ์ดดำซื้อพาหนะซึ่งไอ้การ์ดดำเนี่ยครับเราสามารถนำไปซื้อพาหนะในร้านค้าได้นะครับแลกเปลี่ยนแล้วก็พาหนะนี่จะเป็นพวกนี้โดยที่ว่าจะต้องสะสมทั้งหมด2การ์ดครับฟังก์ชันการสุ่มก็คล้ายๆกันที่เราสุ่มสัตว์เลี้ยงอื่นๆเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็อัญเชิญฟรีไปแล้วก็มาดูว่าเราจะได้สีทองหรือเปล่านะฮะแล้วเวลาเราได้สีทองเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลแบบสุ่มนะครับโดยที่จะมีโอกาสได้ของตรงสายที่เราการันตีนะครับ 1.6% แล้วก็มีบัตรบวก14บวก13 และถุงตราผจญภัยล้ำค่านั่นเอง อันนี้ก็จะมีของรางวัลที่เราสามารถได้รับไปนะครับ ส่วนที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจครับ มันจะอยู่ในร้านค้าการเติมไว้ทุกคน แล้วก็ไปที่แพ็คนะครับ นี่ก็จะมีแพ็คใหม่มา 2 แพ็คแน่ก็คือจะเป็นแพ็คนี้ 1 แพ็คนะครับ แพ็คที่ระลึกทัตซึมากิ ส่วนอีกแพ็คหนึ่งครับก็จะเป็นพวกแพ็คเติมต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกเหรียญสุ่มนะครับผม แล้วก็ของรางวัลแต่ผมรู้สึกว่าสนใจแพ็คนี้เพราะว่าอะไรครับ ของที่ระลึกทอร์นาโดมรณะ ทัตซึมากิครับก็คือสัตว์เลี้ยงนั่นเองนี่ซึ่งสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็ถ้าเป็น skill ultimate ครับสร้าง damage ใส่เป้าหมาย 5,000% เลยนะเว้ยทุกคน แล้วก็ถ้าเราอัพเนี่ยก็จะเป็น 5,900% skill ฟังก์ชันอื่นครับก็จะเป็นการทำ damage ปกติเลย มีการเพิ่ม damage critical เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ความเร็วในการ cooldown เพิ่มขึ้น status ตีบวกความเร็วเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ครับคือแบบ มันต้องมีแล้วปะถ้าใครอยากได้ก็ในราคา 1,730 บาทนะครับ ถ้าอยากเติมถูกครับ ก็สามารถแคปแพ็คเนี้ยถามร้าน Over Top Up หรือจะเติมผ่านเว็บช็อปที่ผมวางไว้ใต้คลิปนี้ด้วยได้เหมือนกันนะครับผม ซึ่งจะมีระยะเวลาให้เราเติมแค่ 30 วันเท่านั้น ใครที่ยังลังเลก็อย่าลืมจัดตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่ อันนี้เดี๋ยว ไม่ควรพลาดนะครับ มาครับเพื่อนเดี๋ยวผมพาเพื่อนเนี่ยไปลงกิจกรรมกันหน่อยแล้วกันครับ สำหรับกิจกรรม การต่อสู้กับบอสนะครับผมนี่ก็ศึกตักสินนะฮะเราจะไปแบบทีมก็ได้ครับ หรือว่าเราจะท้าทายเดี่ยวก็ได้ครับ ระดับผมแล้ว มันก็ต้องไปเดี่ยวสินี่ มาดูซิว่าการท้าทายเดี่ยวนี้คือจะมีอะไรให้เราสู้บ้าง โอ้โห cutscene โคตรเท่ นี่เอ้ย เรายังเป็นร่างไซตามะอยู่ปะถ้าใช้ skill ของอาชีพ แล้วก็เป็นร่างของไซตามะได้โคตรเท่ นี่โบร้อนกระโดดลงมาแล้ว แปลงร่างนี่โบร้อนโอ้โหไม่บอกแรงด้วยเป็นบอสสุดโหด ปุ๊บเฮ้ยบอสมาแล้วบอสแล้วปุ๊บ โอ้โห แรงอยู่นะ ไปมาบอสโอ้โห300หลอด300หลอดไม่กลัว อันนี้คือให้เราสู้กับบอสเลย ถ้าลงคนเดียวน่าจะลงง่ายอยู่นะทุกคนโอ้โหแต่ดูเลือดผมดิแต่ดูเลือดผมดิ มาดิโอ้โหบอส skill อลังอ่ะผมชอบอ่ะ อันนี้คือปืนใหญ่พลังงานนะครับอ๋อเราต้องอยู่ตรงนี้ ปึ้ง เพื่อจะทำการหลบ skill เหรออ๋อแล้วก็ชนอ๋อโอเค ก็คือจังหวะที่เขาปล่อยปืนใหญ่พลังงานครับเราก็ต้องกด skill ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน อันนี้ระเบิดดาวตกโอ้โห โคตรเท่ โอ้โหเลือดถามจริงพี่นี่กะให้ผมผ่านไหมเนี่ย กะจะหล่อเท่โดยการลงคนเดียวโชว์ซะหน่อยเหมือนจะยาก <laughs> ดูเลือดดิ ทุกคนดูเลือดดิโอ้โหเลือดดู ปึ๊บไปครับไซตามะ ไซตามะจะมาจอยในอีก2 นาที พี่ไซช่วยผมด้วยผมโดนแล้วโอ้โหตีไม่เข้า อันนี้น่าจะเป็นการยื้อไว้นะทุกคนยื้อไว้ เดี๋ยวพี่ไซจะมาช่วยได้อีก2 นาที พี่ไซ หมัดเดียวน่าจะเป็นหมัดเดียวแน่ๆอันนี้เราต้องยื้อครับ ปุ๊บหลบครับประสานพลังงานโอ้โหหลบก่อนโอ้โหโดน1 นาทีครึ่งครับ เอ้ยปุ๊บหลบ คือตอนเนี้ยสู้ก็ไม่ได้จริง นี่ดูดิตียังไงให้เข้าถามจริงปุ๊บ แต่เราระเบิดเกราะเขาได้อยู่นะโอ้โหแรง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  ปุ๊บ ระเบิดเกราะพังเอ้ยเกราะแตกเกราะแตกเราทำ damage ได้ไหม ถ้าเกราะแตกแล้วนี่โอ้โหอย่าเรียกว่าแตกเลยดีกว่าจริงนะ มาแล้วโอ้โห cutscene เอ้ยผม โคตรเท่ <laughs> แล้วดูหน้าตาตัวละครเราดิทุกคน โอ้โห โอ้ยเอาเฮ้ย เฮ้ยผมว่ากิจกรรมรอบนี้มันทำมาสนุกว่ะอันนี้คือลด cooldown เพื่อเรียกพี่ไซตามะมา อีก40 วิ นี่ โห เจ๋งอะเอ้ยหลบก่อนหลบก่อน20 วิครับไซตามะก็จะมาแล้วมันเป็นกิจกรรมที่เหมือนจะการันตีให้เราผ่านอยู่แล้วอะทุกคนจะลงเดี่ยวหรือว่าจะลงเป็นแบบ ปาร์ตี้ก็ได้ หลบไปครับเรื่อยๆรอพี่ไซครับอีก10 วิเราจะเห็นไซตามะโผล่มาแล้ว เอ้ยเอ้ยหลบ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  ไปครับเรียกลูกน้องลูกน้องมาช่วยก่อน ฟันโอ้ยโดนผมโดนอีกแล้วหรือยังไง โบรอสจะกลายร่าง เฮ้ยแต่ร่างนี้โคตรเท่อะโบรอสอะมีแบบเหรียญตาแปลงร่างเป็นโบรอสปะ อยากเป็นตัวร้ายแล้วอะตัวเอกมันก็เป็นได้อะแต่อยากเป็นตัวร้ายมากกว่านี่ แต่ cutscene ฉากข้างหลังสวยมากทุกคนโคตรสวยเลยอะ จังหวะนี้แหละมาแล้วนี่โอ้โห เสียง sound โคตรมันถ้าใครเล่นฉากนี้ครับผมแนะนำว่าให้ฟังเสียง sound นะ อันนี้หมัดเอาจริงปะ เป็นการเอาฉากในอนิเมะมาใช้เลยนะทุกคนโคตรเท่ นี่ยืมเก๊กไปที เรียบร้อยเอาชนะมาได้โดยที่ พี่ใส่มาสู้แล้วก็ได้ในส่วนของปลอกแขนมานะครับทุกคนอันนี้เป็น ลมหายใจอูเตอร์ไอ้นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเซตไหนแต่ก็ถือว่าเป็นของใหม่อยู่นะ status ดีกว่าแล้วก็มีวงจร epic ครับมีเหรียญยุติธรรมกับตราเจ้าจักรวาลนะครับผมนี่ก็ได้รับของรางวัลกลับมา ลงได้สัปดาห์ละประมาณ1ครั้งนะครับสัปดาห์ละ3ครั้งนะทุกคนวันละ1ครั้งใครที่ยังไม่ได้ลงก็แนะนำว่าให้ลงนะครับนี่ได้ใบสุ่มมา ก็จะเป็นของที่จะได้มานะครับเดี๋ยวผมไปดูตรงนี้ก่อนซิว่า ไอเหรียญเมื่อกี้มันสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างอะ อันนี้เป็นบัตรเฉยๆไม่มีอะไร เหมือนจะเข้าตัวละครไปแล้วนะครับ อันนี้ผมก็สวมใส่ไปเลย อุปกรณ์ นี่เดี๋ยวของใหม่มาครับ ไปที่บวกกัน แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ปลดล็อกไปนี่ล็อกโอเคปุ๊บ ก็จะลดไปบวก 12 นะครับ เพราะว่า status ไอ้นั้นดีกว่า CP เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็นี่ใบอนุญาตฮีโร่ครับ เป็น EP เมื่อกี้กดรับไปได้เลย ก็จะเป็นของรางวัลประมาณนี้ ซึ่งบอกเลยครับว่าเราสามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมได้ เดี๋ยวไว้ใน part ต่อไปครับ ผมจะพาเพื่อนครับไปหาจุดถ่ายภาพจุดต่างๆ ภายในตัวเกม Crystal of Atlan ในการ collab กิจกรรม One Punch Man นั่นเองสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่ใน part ต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ